วันนี้ผู้สูงอายุมีเฮ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด โอนแล้วสูงสุด แปดร้อย บาท เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเงินก้อนเข้าเบี้ยยังชีพ กดเงินสดใช้ได้เลย คลิปนี้ทางช่องก็มาอัปเดตเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุโอนเข้าบัญชี ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด วันนี้โอนเข้าตอนเที่ยง รีบไปเช็คไปกดดูนะคะ ส่วนใครที่เงินไม่เข้า กรณีสาเหตุยังไง เรามาพูดคุยกันในคลิปนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เงินเข้าแล้ววันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด แปดร้อย บาทนะคะ กรมบัญชีกลางโอนแล้วเงินเยียวยาเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ คนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐจ่ายจริงโอนตรงเงินก้อนเข้าบัญชีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตรวจเช็คได้เลยนะคะ เช็คบัญชีได้เลยเงินเข้าวันนี้ แปดร้อย บาท กรมบัญชีกลางดีเดย์โอนแล้ว เงินเยียวยารอบเก็บตกครั้งสุดท้าย เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย และคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศ ย้ำวันนี้รัฐจ่ายจริงแจกจริง โดยกรมบัญชีกลางจะทำการโอนตรง ทุกคนที่เข้าเกณฑ์เพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพก่อนปีใหม่ สองห้าหกเก้า ใครที่เคยติดปัญหาโอนไม่สำเร็จ รีบตรวจสอบยอดเงินด่วนเลยนะคะ รอบนี้พิเศษสุดคือปรับเกณฑ์ใหม่ ลดขั้นตอนยุ่งยากได้รับเงินก้อนง่ายขึ้นด้วยการโอนเข้าบัญชี เดียวกันกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายเดือนทันทีภายในเที่ยงวันนี้คือไปตรวจเช็คได้เลยนะคะ ถือเป็นข่าวดีส่งท้ายปีเก่าสำหรับผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ วันนี้คือวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังดีเดย์โอนเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ รอบเก็บตกครั้งสุดท้ายจำนวน แปดร้อย บาทเข้าบัญชี ผู้ที่มีสิทธิ์ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือเป็นของขวัญปีใหม่ และช่วยค่าครองชีพก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ สองห้าหกเก้า และใครที่มีสิทธิ์รับเงิน แปดร้อย บาทรอบเก็บตก ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้บ้าง สำหรับเงินก้อนนี้เงินช่วยเหลือรายเดือนงวด เดือนกุมภาพันธ์ ถึงกันยายน สองห้าหกแปด นะคะ รวมวงเงินสูงสุดคนละ แปดร้อย บาท ซึ่งเดิมทีโครงการนี้โอนรอบหลักไปแล้ว แต่ยังมีผู้สูงอายุอีกกว่า สี่หมื่น รายที่พบปัญหาโอนเงินไม่สำเร็จ หรือเงินยังไม่เข้าบัญชี เงื่อนไขผู้ที่มีสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปี สองห้าหกแปด เป็นกลุ่มที่เคยโอนเงินไม่สำเร็จ ในรอบเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนที่ผ่านมา และสาเหตุหลักๆที่โอนเงินไม่เข้าก็มี สาม ปัญหาหลักๆ ที่ทำให้ผู้สูงอายุชวดเงินก้อนรอบนี้นะคะ จากการตรวจสอบของกรมบัญชีกลางพบว่าสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายหมื่นคนที่ยังไม่ได้รับเงิน แปดร้อย บาทนี้ แม้จะมีสิทธิ์ตามกฎหมายส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาทางเทคนิคด้านบัญชีธนาคารดังนี้ ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ย้ำผูกกับเบอร์โทรศัพท์ใช้รับเงินไม่ได้นะคะ บัญชีถูกปิด บัญชีธนาคารเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวนาน จนถูกสั่งปิด ก็ไม่สามารถโอนเข้าได้นะคะ ไม่มีบัญชีเงินฝากข้อมูลในระบบไม่พบชื่อบัญชีเงินฝากที่สามารถโอนเงินเข้าได้ นี่ก็คือสาเหตุหลักที่ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ ท่านก็จะอดเงิน แปดร้อย บาทนะคะ เพราะว่าเป็นรอบเก็บตกรอบสุดท้ายแล้ว นี่ก็คือสาเหตุหลักที่ไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลวันนี้ก็คือเงินเบี้ยยังชีพ เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย รอบเก็บตกรอบสุดท้ายนะคะ ยังไงถ้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของมาตรการของรัฐ ทางช่องก็จะรีบมารายงานให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั่วประเทศได้รับฟังข่าวคราว การอัปเดตของมาตรการของรัฐนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีอะไรดีนั้นคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ